คุยก้อยเฮือนฮ้าน เฮือนฮ้าน
ว่าเผ็ดเกลือ
เฮือนงานจ้ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันจ้า สดหอนๆ บ่
ลาบขมต้มแซ่บ
พี่น้อง ต้มเฮือนฮ้าน เอ้ย ต้ม
เฮือนงาน
เฮือนงาน เขาแซ่บเหรอ
ครับ ก้อย ลาบก้อย
ยำแบบปุดๆ เลยอะ เบิ่ง มาพี่น้อง คุยก้อยเฮือนฮ้าน เฮือนฮ้าน
ว่าเผ็ดเกลือ
เฮือนงานจ้ะ
ครับ
แซ่บค่ะ กินกับผักกาดหินเข้ากันอีหลี แซ่บจ้ะพี่น้อง ไปโม้บุญมา ก้อยงานบุญนี่
ครับ หนาวอีกเลยพี่น้องครับ หนาวมาอีกแล้ว มาพี่น้อง
ใกล้ปีใหม่แล้ว ผู้ใดขับรถขับลาก็ระวังเด้อจ้า ง่วงนอนก็จอดพักเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางฮอดบ้านสวัสดิภาพ สู่อ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจพ่อแม่เนาะจ้ะพี่น้อง ปีนี้เฮาบ่ไปไสดอก เฮาอยู่บ้าน เฒ่าแล้ว
เขาจะมาหา
มีลูกมีครอบครัวแล้วก็บ่คิดหยังแล้วอะเนาะ อยากอยู่ในบ้านมาๆ แม่กับลูก
เออ โดนไปทีหนึ่ง
ญาติพี่น้องก็มาจ้ะ
ความสุขพี่น้อง
มาหาอยู่กาฬสินธุ์ เพราะว่าพ่อแม่อยู่กาฬสินธุ์
มาเด้อครับพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
มีหานำกันเลยจ้ะ
มาเติมพลัง ถึงงานเมื่อยๆ ก็กลับไปงานต่อนะพี่น้อง
ผักจากสวนงาม
ปีใหม่ก็ให้สุผู้สุคนสุขๆ หมานๆ พี่น้อง
ร่ำรวยทุกคนเนาะ ผู้ใดได้โบนัสก็ยินดีด้วย
เอา ก็ดีเนาะ ผักกาดหินนี่เข้ากันครับ
เข้าดี
ขมๆ ดึงมา
ลูกก็ได้ เล่นกันอยู่
ติดพ่อแม่จอด จอดแต่พ่อแม่สิไป จัดการ ลมหนาวแฮง ตั้งแต่ปีใหม่
นะ
อาบน้ำกันก่อนเร็ว มาเร็ว หนึ่ง กัน ได้ยินเสียงพ่อ หนึ่ง สอง เบิ้ง เบิ้งเนี่ย เลื่อนหมด ต้นไม้มันไง ยันพ่อ กินก้อยเบิดดีตัว คู่ครึ่ง คู่ครึ่ง
บ่ครึ่งว่าหั่น
ต้มแซ่บ
มากินตัวนี้ ตัวตอนมันเลย ความอ้วน
กินข้าวยังว่าย้านอ้วน ความอ้วน มันอ้วนตั้งแต่เว้าแล้วเนาะพี่น้อง
เอามา
ไว้ ไป
เอามา
ไว้บ่เฒ่าซิมนะ
ครับ
พอดีกิน ก้อย
เดี๋ยวน้ำกันละ
แต่ว่ามาอาบน้ำข้างนอกเด้อ นิดหน่อย
ฮะ เอ้า พี่น้องคะ เดี๋ยวไปจัดการบักหน่อยๆ กันจ้ะ อ่ะ แล้วค่ะ มื้อนี้ก็
เบิ่ง เอาละบ่เบิ่ง พ่อย่างไปเด้อนี่ เบิ่งกันน่ะ แล่นดักกันยิง
เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาความแซ่บมาฝาก กินข้าวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กินข้าวนี่แหละ ยามเที่ยงนี่แหละจ้ะ ไผมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ